กะเพราเนี่ย เวลาปลูกนะครับ ก็อย่าปล่อยให้เขามีดอก จะทำให้ต้นอ่ะมันโทรมใบไม่สวย อันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่ไม่ดี ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่กินเนี่ยกินไม่ทัน เราก็ต้องมาตัดออกไปเลยนะครับ ตัดยอดเขาออกไปเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่มาเรื่อยๆ นี่ นี่นะครับ ก็จะทำให้ต้นโทรม เอาออกไปเลย ตรงเนี้ย โอ้โห ฟ้าร้องนะครับ หมาหมาเห่าเลย เอ๊ะ ฟ้าจะผ่าปะวะเนี่ย อ่ะรีบรีบรีบเดี๋ยวนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บใบกะเพรา เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็คือดอกเขาแก่ ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตกมาเรื่อยๆ มา อันนี้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฟ้าผ่าน่ากลัว เดี๋ยวผมก็จะเก็บใบกะเพรานะครับ การเก็บกะเพราก็คือ เราต้องตัดตัดมาทั้งกิ่งอย่างนี้เลยครับนี่ตัดมาทั้งกิ่งเลย โอ้โห ท้องฟ้าพิโรธ นี่นะครับเราก็เก็บมาทั้งกิ่งแบบนี้เนี่ย ข้างในเขาจะได้โล่งๆเห็นป่ะข้างในเนี่ยมืดตึ๊บเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะทำกะเพรา โบราณ กะเพราเนี่ยจะให้หอมเนี่ยก็คือ เราจะมีดอกด้วยนะครับ ดอกเป็นดอกสดนี่แหละ เอาไปตำตำกับเครื่องเลย จะได้เพิ่มความหอมตอนผัด อันนี้ก็ตัดมาเป็นกิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้บำรุงมากมายก็ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบกะเพราเนี่ย เวลา เด็ดนะครับเขาจะให้เด็ดเป็นทีละใบนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการรูดนะครับ นี่ครับต้องเด็ดทีละใบครับใบดิบนี่แบบนี้เนี่ยอืม เราต้องใช้ความปราณีตอันนี้ใกล้ๆกันก็ เด็ดมาหลายๆใบเลย นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีความหอมกว่านะครับ กว่าถ้าเราไปรูดเนี่ย ไม่หอม นี่ นี่นะครับ เราต้องใช้ความปราณีตเด็ดไปทีละใบเรื่อยๆครับใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบร้อน ตรงนี้ก็ นี่เราเด็ดทีนึงมันอยู่บนหัวนะแล้วก็ รวบรวบเลย นี่นะครับ เด็ดมาได้เรียบร้อยแล้ว และนี่คือดอก นี่นะครับ ดอกกะเพราเราก็รูดเลย รูดเอาแต่ดอก นี่นะครับ นี่แหละโบราณเขาก็ใส่กัน สมัยใหม่ก็ไม่ใส่แล้วเพราะว่าขี้เกียจโขก โขกแบบแหลกๆนะครับ หอมแน่นอน และนี่ก็คือพริกแห้งนะครับพริกแห้งเราก็ไปหั่นไว้ก่อนจะได้แหลกง่ายๆ แล้วก็มีกระเทียม ไข่ดาวก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปผัดกะเพรานะครับน้ำมันเนี่ยนิดเดียวพอ น้ำมันไม่ต้องเยอะ กะเพราโบราณของเราก็ นี่นะครับเครื่องที่โขลกไว้ใส่เลย หมูสับ นี่นะครับก็จะผัดแบบแห้งๆร่วนๆนะครับ การปรุงรสก็จะมีแค่น้ำปลานะครับน้ำปลาก็ใส่ที่ขอบกระทะ แบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับสองอย่างสองอย่าง โอเคเดี๋ยวน้ำปลาไม่เค็มขอหน่อย อ้าวชิบหายหมดนี่หว่า อ้าวงานเข้าแล้ว อ่ะยังมีขวดเล็กสำรอง อีกหน่อยหน่อยโอเค ไปแล้วก็เร่งไฟนะครับเร่งไฟแรงเลย สุดท้ายก็ใบกะเพราใส่ไปเลย นี่นะครับปิดไฟแล้วก็จะมีความร้อนสะสมนะครับ ทำให้กะเพราของเราเนี่ยสลด โอเคมา ใส่จาน นี่นะครับกะเพราในอุดมคตินะครับ แห้งๆร่วนๆหอมๆไก่ดาวนี่จะเหยาะด้วยซอสเหยาะนะครับ น้ำปลาพริกเนี่ยคงไม่ต้องแล้วเพราะว่าดูแล้วน่าจะเผ็ดน่าดู ดูดิแดงเถือกเลย กะเพราพริกแห้งโบราณนะครับนี่นะครับก็คิดสูตรเมื่อวานโบราณไว้ก่อนแบบนี้ กะเพราพริกแห้งโบราณขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ สมัยก่อนก็เขาจะไม่มีซอสนะครับไม่มีซอสหอยนางรมซอส ปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลานั่นแหละน้ำปลากับน้ำตาลนี่ซีอิ๊วดำก็ไม่ต้องใส่สีสันก็จะเป็นแบบนี้ แต่พริกแห้งเนี่ยมีอยู่แล้วโบราณอ่ะเดี๋ยวมา อืม ผัดไฟแดงก็จะหอมกลิ่นกระทะ อืมหอมมาก อืม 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 นี่นะครับแห้งๆร่วนๆเวลาคลุกข้าวก็จะสวยงามนะครับข้าวไม่แฉะ กะเพราก็สุกกำลังดีนะครับถ้าผัดสุกมากกว่านี้เนี่ยก็จะจะเฉานะครับแล้วก็ไม่หอม ตอนนี้ครับกำลังหอมเลย โอ้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเผ็ด อืม พริกแห้งเนี่ยถ้าเกิดตำเยอะๆก็จะเผ็ดเยอะ ถ้าเกิดอยากจะแบบแดงๆแล้วดูเผ็ดน้อยก็คืออย่าให้เขาแหลกเยอะ แต่อย่าให้สีแดงๆก็คือใส่เยอะๆแต่อย่าให้แหลก แต่อันเนี้ยใส่เยอะ แล้วก็แหลกเยอะด้วย เหงื่อแตก